บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์แต่ละอิบาดะห์มี signature ของมันหรือว่ามีเอกลักษณ์ของมันถ้าเรารู้เราเข้าใจว่าอิบาดะห์ไหนมีเอกลักษณ์อย่างไรเนี่ยจะทำให้เราดื่มด่ำกับอิบาดะห์นั้นๆและขณะเดียวกันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบัญญัติการละหมาด การจ่ายซะกาต การถือศีลอด การทำฮัจญ์ หรือว่าชะฮาดะห์โดยรวมเนี่ยล้วนแล้วแต่ให้เราได้ทำอิบาดะห์ที่มีความหลากหลายที่เป็นฟัรดูทุกคนจำเป็นต้องทำแต่อิบาดะห์ที่เป็น ซุนนะห์นั้นแต่ละคนสามารถที่จะเลือกสิ่งที่ตัวเองชอบเป็นการเฉพาะได้นี่คือความสวยงามของอิสลามผมยกตัวอย่างเช่น อย่างละหมาด กับการ จ่ายซะกาตเนี่ยเป็นอิบาดะห์ที่คู่กันนะแต่ว่ามีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงในรูปลักษณ์ของการปฏิบัติละหมาดเนี่ยเราปฏิบัติกันทุกเมื่อเชื่อวัน แต่การจ่ายซะกาตเนี่ยหนึ่งครั้งในหนึ่งปีและใช้เวลาแบบสั้นมากๆถ้าเรามาดูซิว่าละหมาดมีจุดเด่นอะไรจุดเด่นของละหมาดก็คือการที่เราจะต้องให้มันเป็นเสาหลักของชีวิตในแต่ละวันจะให้ละหมาดมีเวลาให้กับละหมาดละหมาดคือการเข้าเฝ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือการยืนอยู่ต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจดจ่อในสิ่งที่ตัวเองอ่านเข้าใจความหมายอิริยาบถในการยืนในการรุกัวในการสุญูดมีการขอดุอาต่ออัลลอฮ์ทำแบบเนี้ยเรื่อยๆทุกคนสามารถจะปฏิบัติได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนรวยไม่จำเป็นต้องเป็นคนมีเวลามากแต่จำเป็นต้องเป็นคนที่เอาใจใส่กับการละหมาดวะอินนะฮาละกะบีเราะตุนอิลลาอะลัลคอชิอีนอัลลอฮ์บอกแท้จริงการละหมาดนั้นเป็นเรื่องใหญ่ นอกจากสำหรับคนที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ส่วนการจ่ายซะกาตการจ่ายซะกาตเนี่ยใช้เวลาสั้นมากๆสั้นมากๆแต่ว่ามันเป็นอิบาดะห์ที่ยากในแบบหนึ่งสำหรับคนที่อะไรคนที่ไม่มีทรัพย์สินเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นสำหรับเขาคนที่มีทรัพย์สินเล็กน้อยเนี่ยเขาก็บริจาคซะกาตใช่ไหมฮะ บททดสอบเขาแบบหนึ่ง เขามีทรัพย์สินเล็กน้อย และครบรอบปีถึงพิกัดจำเป็นต้องจ่ายซะกาตแต่บางคนมีทรัพย์สินมากคิดว่าเออคนยิ่งมีทรัพย์สินมากยิ่งจ่ายซะกาตง่ายบางทีไม่ง่ายเพราะการจ่ายซะกาตคือเอาทรัพย์สิน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สมมติว่าถ้ามีหลักแสน เราก็จ่าย เป็นหลักพันแต่ถ้าบางคนมีเป็นหลักสิบล้านใช่ไหมฮะสมมติว่ามีจำนวนแบบร้อยล้านอย่างเงี้ย จำนวนเงินที่เขาจ่ายอาจจะต้องเป็นหลักล้านมีเป็นร้อยล้านเนี่ยจ่ายซะกาตปีละหนึ่งล้านมันก็จะเป็นเงินจำนวนมหาศาลที่ต้องขัดเกลาจิตใจให้สามารถจ่ายซะกาตโดยที่ขณะเดียวกันไม่ล้ำเลิกบุญคุณสำหรับคนที่รับซะกาต เห็นไหมฮะตัวซะกาตเนี่ยก็จะเป็นอิบาดะห์เฉพาะที่มันเกี่ยวกับการทำมาหากินนั่นหมายถึงว่าคนที่ออกไปทำมาหากินทำธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็เจตนาว่าฉันจะมีเป้าหมายเป็นซะกาตการออกไปทำมาหากินของเขาได้รับผลบุญนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแม้ว่า ตัวจ่ายซะกาตจะใช้เวลาสั้นๆก็ตามแต่กระบวนการกว่าจะได้มาซึ่งเงินซะกาตมันยาวนานถ้าเราเจตนาว่าที่ทำมาหากิน ที่ทำธุรกิจที่ค้าขาย เพื่อจะมีเงินจ่ายซะกาตแสดงว่าอิริยาบถของเราตลอดทั้งการทำงานเนี่ยการหาเงินมันล้วนแล้วเป็นแต่เป็นอิบาดะห์และขณะที่เราจ่ายไปในซะกาตแต่ละปีเนี่ยเวลาสั้นๆก็จะเป็นอิบาดะห์เช่นเดียวกันเห็นไหมฮะอ่ะพอมาดูการถือศีลอดการถือศีลอดก็เป็นอิบาดะห์ที่แตกต่างจากการละหมาด มันคือ แตกต่างโดยสิ้นเชิงใช้คำนี้มีลายเส้นของมัน การถือศีลอดเราสามารถทำอิบาดะห์ ในการดำเนินชีวิตขณะดำเนินชีวิตได้ ซึ่งไม่เหมือนการละหมาดถ้าขณะละหมาดเนี่ยเราจะไปทำภารกิจอื่นได้ไหมไม่ได้แต่การถือศีลอดสามเราสามารถทำได้เพราะการถือศีลอดคือการครองตนไม่ให้ปฏิบัติตามข้อห้าม การกินการดื่มการร่วมร้อนระหว่างสามีภรรยาหรือการคำพูดที่ไร้สาระการกระทำที่ไม่เป็นประโยชน์แต่เราสามารถออกไปทำงานออกไปซื้อของออกไปค้าขาย นอนหลับก็เป็นอิบาดะห์ในขณะการถือศีลอดเห็นไหมฮะแสดงว่าตัวการถือศีลอดเนี่ยเป็นอิบาดะห์ที่เฉพาะมีเอกลักษณ์เฉพาะมีลายเส้นเฉพาะ ไม่เหมือนกับการจ่ายซะกาตและไม่เหมือนกับการละหมาดเช่นเดียวกันการทำฮัจญ์การทำฮัจญ์โหนยิ่งเข้าไปใหญ่เลยว่าการทำฮัจญ์เอ่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอนุญาต ให้มีการค้าขายในการทำฮัจญ์และจำเป็นจะต้องมีการค้าขายแต่ต่างจากการละหมาดขณะละหมาดอยู่ในมัสยิดจะมาค้าขายได้ไหมไม่ได้ท่านนบีห้ามชัดเจนยิ่งอยู่ในช่วงละหมาดจะไปคิดถึงเรื่องอื่นเนี่ยไม่ได้แต่การทำฮัจญ์อยู่ในช่วงประกอบพิธีฮัจญ์แม้ขณะของอิหรอมเองซื้อขายได้ ทำธุรกิจได้ไหมทำธุรกิจได้ตราบใดที่ไม่กระทบกับอิบาดะห์หลักเพราะเนื่องจากฮัจญ์เนี่ยหนึ่งครั้งในชีวิต และมันเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างยาวกว่าอิบาดะห์อื่นๆมันต่อเนื่องกันของอิหรอมก็ไม่ใช่แค่ห้านาทีสิบนาที หรือไม่ใช่แค่หนึ่งวันบางทีอาจจะกินเวลาหลายๆวันเห็นไหมฮะดังนั้นการทำฮัจญ์ก็จะมีอีกลักษณะหนึ่งคือการรวมตัวกับคนทั่วโลกต้องไปรวมตัวกับคนจำนวนมหาศาลคนที่เรารู้จักคนที่ไม่รู้จักมันก็จะมีบททดสอบบางอย่างในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นช่วยขัดเกลามารยาทของเราในในการปฏิบัติจริงในการอยู่ร่วมกับสังคมมุสลิมทั่วโลกนี้ นี่ก็คืออิบาดะห์ต่างๆผมจะบอกพี่น้องว่าถ้าเราเข้าใจแก่นของอิบาดะห์เหล่านี้และเราจับแก่น มันก็คือโครงสร้างของอิสลามอย่างที่ผมบอกเป็นรุกนอิสลามห้าประการมันคือโครงสร้างที่เราจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยอุดมเอ่อทำให้ชีวิตของเราสมบูรณ์ด้วยกับอิบาดะห์เหล่านี้และแต่ละคนอาจจะคือสิ่งที่เป็นฟัรดูทุกคนต้องทำห้าประการนี้นะรุกนอิสลามห้าประการแต่ถ้าเราทำสิ่งฟัรดูเสร็จสมบูรณ์แล้วอาจจะมีสุนัตส่วนเสริมเนี่ยแต่ละคนสามารถจะเลือกบางคนชอบละหมาดสุนัต บางคนชอบบริจาค เพิ่มเติมนอกจากซะกาตแล้วบางคนชอบถือศีลอดสุนัตบางคนชอบไปทำอุมเราะห์ไปทำฮัจญ์เสริมที่ไม่ได้เป็นฟัรดูในครั้งแรกใช่ไหมฮะนี่ก็คืออิบาดะห์ที่ ภาพรวมทุกคนต้องปฏิบัติเหล่านี้มันมีเป้าหมายมีมะกอซิดเป็นที่ชัดเจนส่วนรายละเอียดหรือว่าคนจะชอบอิบาดะห์อะไรเป็นพิเศษเราสามารถที่จะเลือกได้เพราะมนุษย์แต่ละคนถูกสร้างมาแตกต่างกัน ใช่ไหมฮะบางคนอาจจะชอบละหมาดเป็นพิเศษชอบจ่ายซะกาตชอบถือศีลอดอันนี้ก็สามารถที่จะเลือกกระทำได้และนี่ก็คือความสวยงามของอิสลามที่ใครได้พบความสวยงามเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะหลงใหลในความชอบอิสลามแน่นอนนะครับและนี่คือชุดผม จัดเซตหนังสือมาให้กับท่านที่ต้องการจะให้อิบาดะห์มีความสมบูรณ์ที่สุดในชีวิตนะ Baan Muslim เนี่ย ทำหนังสือมาอยู่ในหมวดของรุกนอิสลามห้าประการห้าเล่มนี้ ผมรวบรวมมาให้กับ ใครก็ตามต้องการที่จะรู้มะกอซิดแปลว่าเป้าหมายของแต่ละอิบาดะห์ อย่างเช่นเล่มนี้เล่มแรกเลยนะฮะสำเร็จทุกด้านด้วยอัลกุรอานเล่มเดียวนี้จะเกี่ยวข้องกับชะฮาดะห์ การที่เรายืนยันว่าไม่มีพระเจ้าใดนอกจากอัลลอฮ์และมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นรอซูลของอัลลอฮ์เล่มนี้จะเป็นงานเขียนที่จะทำให้เรารักในอัลกุรอานสำเร็จในชีวิตของเราด้วยกับอัลกุรอาน เล่มที่สองเป็นคู่มือละหมาดฉบับใคร่ครวญอันนี้จะเป็นหนังสือที่บอกขั้นตอนทุกขั้นตอนของการละหมาดพร้อมกับบทเรียนที่เราควรจะเข้าใจความหมายของการละหมาดอันนี้ผมเรียบเรียง นะฮะอันที่สามรวยด้วยสกาดกระบวนการสู่การเป็นผู้รวยเป็นผู้มือบนด้วยกับสกาดการทำงานของเราทำธุรกิจของเราเนี่ยจะเป็นอิบาดะห์ถ้าเราเอาหลักการจากหนังสือเล่มนี้มีจากอัลกุรอานและสุนนะห์เอาไปปฏิบัติแล้วก็คู่มือรอมฎอนฉบับใคร่ครวญก็จะเป็นการปฏิบัติตัวในเดือนรอมฎอนแบบครบถ้วนสมบูรณ์ผมรวมสามเล่มไว้ในเล่มเดียวอันนี้นะ อายะเกี่ยวกับรอมฎอนหนึ่งวันในรอมฎอนบทบัญญัติต่างๆเกี่ยวกับรอมฎอนถูกรวมไว้ในเล่มนี้ทั้งหมดแล้วก็สุดท้ายเล่มแปลนะของอาจารย์ผมก็คือสู่เป้าหมายแห่งการทำฮัจญ์ก็จะบอกถึงเป้าหมายที่แท้จริงของการทำฮัจญ์เนี่ยคืออะไรบ้างทั้ง ชุดนี้ราคา หกพันห้าร้อย กว่าบาท แต่คนชมคลิปนี้เนี่ยผมให้พิเศษมันมีสามชุดนะ สามชุดได้ราคา สี่เก้าเก้าศูนย์ พี่น้อง ซี เอฟ สี่เก้าเก้าศูนย์ ถ้าใครสนใจต้องการปรับปรุงคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นเซตนี้ สี่เก้าเก้าศูนย์ รับพิเศษ ราคานี้นะจาก หกพันห้าร้อย บาทพร้อมกับแถมแถมสามเล่ม เนี่ยอัสการ์เช้าเย็นฉบับใคร่ครวญแล้วก็ฉบับพกพาฉบับใคร่ครวญเนี่ยราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทฟรีอันนี้อีกเล่มหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเก้าห้า ร้อยเก้าสิบห้า บาทฟรีและมีอีกเล่มหนึ่งก็คือเอ่อสู่ความเข้าใจอิสลามที่สมบูรณ์ เล่มนี้จำนวนน้อยมากๆมีแค่สาม สามเล่มสาม สาม สามเซตนะแถมมูลค่าอีกสองร้อยบาทเนี่ยทั้งหมด แถมประมาณ เอ่อ พันสี่ พัน พัน พันห้าร้อยเก้าสิบห้าและอีกเล่มหนึ่งสองร้อยก็จำนวนแถมนี้ก็คือคุ้มค่าและเกือบเกือบ สองพัน บาทนะครับถ้าใครสนใจพี่น้อง ซี เอฟ สี่เก้าเก้าศูนย์ มาได้เลยมีแค่สามชุดครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเรากาตุฮ์